จุดมืดจุดบอด ของชีวิต ในชาวราศีต่างๆนะครับชาวราศีสิงห์มีจุดด้อยจุดมืดของชีวิตกันแบบไหนบ้าง โอ้ เอาตามนี้นะครับผมดูจากไพ่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงก็จริงนะครับผมคนเขาอิจฉาแล้วนะมีคนเขาอิจฉาในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของความจัดลำดับชีวิตว่าเราจัดลำดับชีวิตแบบไหนยังไงถึงได้มีเวลา ปลดปล่อยเที่ยวบันเทิงสันทนาการมีเงินมีทองเยอะทำให้คนเขาอิจฉานะครับผมแต่จริงๆไม่ใช่ <laughs> คุณคือเป็นคนขยันตัวพ่อคนขยันตัวแม่ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขยัน ได้โล่เลยนะครับผมแต่คนอื่นเขาหมั่นไส้เพราะว่า ทำอะไรอ่ะไปได้มาจากไหนอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราเป็นคนหาเงินหาทองเก่งทำก็เลยทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้เขาอิจฉา <laughs> นะครับผมเป็นเรื่องของปกติไหมเป็นเรื่องของความเป็นปกติของมนุษย์ไหมนะครับ ผิดหวังก็บ่อยๆเนาะ มีความผิดหวังบ่อยๆเนาะถ่ายไพ่ดูดีๆเนาะแต่จริงๆเราผิดหวังบ่อยๆนะเพิ่งอกหักมาหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> เอาเป็นว่า ถ้าเรื่องความรักอกหักบ่อยนะครับผม และดูคู่นี่จะไม่ค่อยมีตัวตน ถ้าพูดถึงเรื่องคู่จะไม่ค่อยมีตัวตนชัดเจนเพราะ พูดตามตรง ไม่รู้ว่าเรา อยู่ๆกันไปคบกันไปเราหรือเขาเป็นคนที่เทกันนะครับไม่รู้ว่าใครเทใครเนาะเทแบบกระจัดกระจายเลยดูสินี่ฮะ ไม่ถูกจริตบ้าง ความเจ้าชู้บ้างความ เขาเรียกว่า ความยังไม่พร้อมของเราของเขาณเวลานี้บ้างทุกคนยุ่งกับงาน คือน่าจะสถานะน่าจะคงเป็นได้แค่เพื่อนคุยกันก่อนซะมากกว่ามันไม่มีการขยับไปมากกว่านี้แล้วล่ะดูท่าจากไพ่ที่ท่านเปิดมาให้เราดูนะครับ ได้แค่เพื่อนคุยได้แค่เพื่อน ร่วมแก๊งกันประมาณนั้นแต่ลึกๆอะความเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยยังไม่เกิดขึ้นหรอกแต่เป้าหมายแรกที่จีบที่จับตาจับใจคนนี้ก็คืออยากจะเป็นแฟนอยากจะเอามาเป็นคนของเราแต่พอ คบคุยกันไปก็คือต่างคนต่างมีจุดเป้าหมายมีจุดเป้าหมายมันก็เลยแลดูได้แค่เพื่อนคุยนะกลายเป็นว่าลดสถานะกันไปนะครับผม มันก็เลยกลายเป็นลดสถานะไพ่ก็บอกมาเหมือนกันนะครับผมลดสถานะ แล้วก็ แยกย้ายนะครับผมเอาเป็นว่าเรื่องคู่เราคงไม่พูดอะไรกันเยอะ เดี๋ยวเจ็บคอ <laughs> เพราะมันได้แค่เพื่อน <laughs> ได้แค่เพื่อนนะครับผม เป้าหมายอื่นๆมีคนอิจฉาเขาบ่อยๆมีคนอิจฉาก็เยอะๆนะครับผมคือเรื่องของเรื่องก็คือ ตัวเราเองอะไม่รู้ว่าเราเป็นคนที่มีบุคลิกที่สะอาดสะอ้านชัดเจนน่าดูน่ามองด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะเขาก็เลยมีความหมั่นไส้เราฉะนั้นเราอันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นจุดด้อยหรือจุดมืดหรือจุดดับของตัวเองนะก็ระวังตัวไว้นิดนึงในเรื่องของบุคลิกภายนอกนะครับผมเป้าหมายของเราอ่ะชัดเจน เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถชนิดว่าถ้าเป็นระดับมาก็คือเป็นระดับหัวหน้าผู้นำได้นะครับผมแต่อย่างว่าแหละคนมันอิจฉานะทำอะไรมันก็แบบ พูดไม่ถูกจริงๆนะมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยจริงๆนะ กับการจัดการความรู้สึกของคนเราก็หันมาดูแลตัวเองซะมากจะดีกว่าแต่พอเราดูแลตัวเองเรายิ่ง happy ไงนี่ไงพอเราดูแลตัวเองเรายิ่ง happy ไงทำไงดี จะทำยังไงอะเนาะอารมณ์ประมาณนั้นแหละเนาะ เห็นไหมฮะ เอาเป็นว่าให้มันเป็นไปตามสภาวะของกายภาพ ว่ากันไปนะครับผมเรา ดูแลแค่ตัวเราก็พอเราดูแลแค่ตัวเราตรงนี้ก็พอนะครับผมเราจะเป็นจะอะไรยังไงก็คือให้มันอยู่ไพ่สอนว่าให้เราปรับสมดุลของตัวเราไปนะครับผมส่วนใครจะไป อะไรยังไงช่างเข้าไว้ก่อนนะครับผมมันนอกเหนือการควบคุมนะครับ แต่ดูแล้วชาวราศีสิงห์นี่ ด้วยความที่ขยันน่ะ มันดีมันก็เลยทำให้แบบคนอื่นเขาอิจฉาและอย่างพอขยันปุ๊บมือมันขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นกำไรกำไรนะครับผมมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบยิ่งเป็นเป้าสายตาเนี่ยฮะ นะครับผมมันก็เลยเป็นเป้าสายตาทำให้คนอื่นเข้ามาอิจฉาเรา นะฮะ นี่ไงฮะแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนมีเป้าหมายทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะครับมันก็เลยเห็นไหม แฟนไม่ต้องถามแล้วสักขนาดนี้บุคลิกภายนอกของเราเป็นคนที่ชัดเจนนะครับผมชัดเจนทุกอย่างอันนี้เตือนไว้ด้วยนะครับว่าด้วยความที่เราเป็นคนชัดเจนทุกอย่างฉะนั้นการจะเข้าจะออกจะไปหาไปไหนมาไหนการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรืออยู่กับเพื่อน ให้วางตัวตามสถานะเอาแล้วกันตามสถานการณ์เอาแล้วกันเนาะเพราะว่าแลดูแล้วคือเราปรับตัวได้ นะครับผมแต่ที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือบุคคลภายนอกที่เขารู้สึกยังไงกับเรา เห็นไหม เพราะเขาเราควบคุมตัวเองได้แต่เราควบคุมบุคคลภายนอกไม่ได้ นะอันนี้ ดีละ นี่เป็นตัวของเราดีละ นะครับผมเราไม่ใช่ผู้นำจิตวิญญาณเนาะที่แบบ คิดอะไรทำอะไรเขาจะให้คนอื่นเขาคอยตามเราเสก เป่าพูดพูดพูดให้เขารักเราหลงเราอย่างเงี้ยมันก็ นะฮะเอาเป็นว่าทุกคนน่ะ เนี่ยฮะทุกคนน่ะเขามองมาหาเราพุ่งเป้ามาที่เราแลดูว่าบุคลิกเราหรือเราจะทำอะไร เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะโดนเป็นเป้าสายตาอยู่ดีฉะนั้นก็ดูแลตัวเองควบคุม บุคลิกภายในบุคลิกภายนอกควบคุมจิตใจควบคุมตัวเรานั่นแหละนะครับดูเองดูตัวเราเองนั่นแหละ ส่วนคนอื่นเขาคิดยังไงปล่อยเข้าไปเราควบคุมเขาไม่ได้นะฮะ เราจะแฮปปี้มากกว่าถ้าเราดูแลตัวเองควบคุมตัวเอง มันก็จะเหนื่อยหน่อย เนาะแต่เราก็ช่างเถอะเห็นไหมไพ่ก็บอกช่างเถอะ เราดูแลตัวเองเราควบคุมตัวเองเป็นพอนะครับผมไพ่บอกว่า เน้นว่าดูแลตัวเองนะครับอย่าเพิ่งไปใส่ใจคนอื่น ไพ่กลายเป็นว่ามาดีออกเปิดออกมาดีเลยนะครับผมดูแลตัวเองเนาะเราไม่ต้องไปควบคุมของคนอื่นและเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจให้น้ำหนักแล้วก็ไม่ต้องไปเพิ่มมูลค่าคนอื่นนะครับผม